ที่ชาว Wanlga City ด้วยนะครับ ก็วันนี้แอดมินแพนเค้กมาสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ดาวน์โหลดเซิร์ฟของ Wanlga City นะครับ ว่าจะมีวิธีการไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันเนาะ ก็วิธีการนะครับ ก็ ทุกคนก็ ไปโหลด Discord ก่อนนะครับ ใครยังไม่มี Discord เข้าไปโหลดเป็นใน Play Store ได้นะครับ โหลดใน Play Store เลยครับ ก็อันดับแรกกด Discord เลยครับผม กดเข้าไป Discord ของเราแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ไปหาที่ของเซิร์ฟเวอร์ของ Wanlga City นะครับ คือก็ง่ายๆคือ Wanlga Community 20 นะครับ ก็ไปหาได้นะครับหาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟเวอร์ของได้ทางนั้นเลยนะครับผม ก็ต่อขั้นตอนต่อไปครับพอดีเน็ตผมมันช้าหน่อยผมใช้ Wi-Fi ด้วย นะครับ ผมใช้เน็ตตัวเองด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ก็ไปหาวันเซิร์ฟ Wanlga ครับผม กดเลยครับ กดนั่นเลยครับ ก็ต่อไปครับผม ก็ตอนนี้ นับหน่วยงานอยู่นะครับ ก็ มาเป็นหน่วยงานทุกคนได้นะครับ ก็ต่อไปครับ ก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ MB ครับ MB ของมือถือนะ ของมือถือ นะครับ แล้วก็กดที่ Launcher นะครับ Launcher ที่ผมวางใน Launcher ของค่าของเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อเลยครับผม แล้วก็ไปกำมันจะเข้าไปเด้งที่ Google Chrome ครับ นะครับ แล้วก็ ไปกดแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดเลย นะครับ แล้วก็เราไปดูกดจุดตามจุดนะครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดครับผม นะครับ ดูครับ ผมโหลดครับ รอสักครู่นะครับแล้วรอสักครู่เลย รออีกนิดนึงนะครับ ต่อให้มันจนกว่ามันจะเสร็จครับต่อให้มันมาจะเสร็จ แล้วจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ กดที่ไปกดที่ launcher ของเรานะครับ ที่เราโหลดมาแล้วครับ กดเลยครับผม กดเข้าไป โอเคครับ ก็ แล้วก็ กดติดตั้งเลยครับผม ติดตั้งเลย กำลังติดตั้งครับผม รอเนาะรอก่อนนะครับ กำลังติดตั้งอยู่ครับ กำลังติดตั้งนะครับ แล้วก็กดเปิดเลยครับ กดเปิดเลย ถ้าของใครขึ้นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็ นั่นแหละ ดาวน์โหลด รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จ100ครับ ของใครดาวน์โหลดนะครับ ของผมเพราะว่าของผมมันโหลดไปแล้วนะครับ ของผมมันโหลดไปแล้วนะครับ ของผมโหลดไปแล้วครับผม นี่ครับ ก็นะครับ ไปดูคลิปเปลี่ยนชื่อในทางคลิปของผมได้นะครับ คลิปเก่าของผมได้เลยนะครับ ครับผมไปดูคลิปก่อนในทางเดินนะครับผมก็ดูคลิปได้เลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งว่าจะเปลี่ยนยังไงครับ ก็ ว่าเปลี่ยนชื่อครับ ก็มีการเปลี่ยนชื่อครับ กดเลยครับผม ก็ ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนชื่อครับ นี่ครับ แล้วก็กดเข้าเกมได้เลยครับผม นี่ครับ กดเข้าเกมได้เลยครับผม นี่กดเข้าเกมนะครับผม กดเข้าเกมไปเลย ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม หวานเจี๊ยบ ไปโหลด Discord ด้วยเลยล่ะ